สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้มาพบกับทิปอีกแล้วนะคะทิปฟอร์ดปทุมธานีค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ทิปสิพามาเบิงค่ะรถคันนี้ค่ะข้างหลังทิปนี้ค่ะว่าคันนี้มีชุดแต่งอีหยังให้ลูกค้าคันนี้แต่งแบบใดสไตล์แบบใดเดี๋ยวไปเบิงกันค่ะ ค่ะรุ่นนี้นะคะที่เป็นรุ่น xlt นะคะเกียร์ธรรมดาค่ะมีราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่ารุ่นนี้สิแต่งอีหยังให้ลูกค้าบ้างมาเริ่มจากข้างหน้ากันเลยค่ะตัวเนี้ยค่ะสิเป็นสกูปทรงฟิตนะคะรูปแรดนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสกูปได้สิเป็นทรงสูงหรือทรงเตี้ยก็สามารถเลือกได้ค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ เขาสิออกแบบแต่งแบบสไตล์อเมริกันนะคะแต่งเป็น wide body สังเกตว่าซุ้มล้อค่ะ มันสิตรงกับกระจกมันสีงามค่ะมันสิแบบให้รถดูดันมากขึ้นนะคะอ่าแล้วก็ตัวเนี้ยติดไฟมาแต่งค่ะเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะหนาเนี่ยเป็นหนา เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะมีไฟโตซี่มาพร้อมค่ะ แล้วก็กระจังหนาค่ะ อันนี้ ฟอร์ด ลูกค้าสามารถเลือกสีใดนะคะสีขาวสีดำหรือสีแดงค่ะเลือกได้เลยค่ะแล้วก็มีโต Ranger ลูกค้าสามารถ สั่งให้ติดได้ ค่ะ อันนี้ซุ้มล้อนะคะมันสีมาพร้อมกับ หนา เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เดี๋ยว ตรงนี้มันสียกหนึ่งนิ้วนะคะแล้วก็สิมีหมอนรองค่ะตรงนี้สิเป็นแม็กยางขอบสิบแปดค่ะเป็นยางมอนเตอร์นะคะอันนี้ ยางงามอันนี้มันสิเพิ่มความดุดันแล้วก็ความเท่ให้กับรถแบบรอมากขึ้นเลยค่ะ ข้างบนค่ะอันนี้สิติดล่าลองข้ามมาให้เพิ่มนะคะแล้วก็กันศาสตร์ค่ะ แล้วก็เบาล่องมือค่ะตรงนี้สิเป็น Ranger นะคะแต่ว่ามันสิเป็นแบบสีสีเดียวก็โตโตขอบค่ะ แล้วก็อันนี้บันไดค่ะอันนี้ติดเพิ่มนะคะ ของ แอล เอ็ม ค่ะ แล้วก็ roll bar เล็กค่ะเป็น roll bar เล็กอย่างดีเลยค่ะเป็นของแฮมเมอร์ค่ะ อันนี้สติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกเลือกลายได้ค่ะว่าสิเป็นลายแบบใดมีลูกค้ามีให้ลูกค้าเลือก แล้วก็ไฟถ่ายค่ะตัวนี้สิเป็นไฟถ่ายโตซี่ค่ะ อันนี้งามคือกันแล้วก็ กันชนถ่ายค่ะต้องเป็นของ Outlander นะคะมีห่วงค่ะลากจูงค่ะแล้วก็มีแบบโตไว้ลากเลื่อยอย่างเสียค่ะแบบลากของเอียงที่มันหนักๆนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นถ่ายเขาเรียกขอบขอบถ่ายกระบะเพื่อที่ให้รถอะมันดูแบบดูดันมากขึ้นค่ะดูล่อมากขึ้นนะคะ โอเคเดี๋ยวทิปสิบห้าลูกค้าไปเบื้องภายในกันค่ะ เริ่มจากภายในค่ะ อันนี้สิเป็นภายในเดิมๆเลยค่ะ เป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ วัสดุแบบพรีเมียมเลยค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบ Android ค่ะ ขนาดเก้านิ้วนะคะ อันนี้เปลี่ยนให้ลูกค้ามาค่ะ ค่ะเอาละค่ะสำหรับนะคะ ลูกค้าท่านใดค่ะ อยากได้รถแบบนี้มาแต่งกระทิบแบบนี้แบบแต่งสไตล์อเมริกัน ชุดแต่ง wide body หรือสิแต่งแบบเป็นนา เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แจ้งทิปเข้ามาได้เลยค่ะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ